พี่หนึ่งชนิสลามาแล้วห้าแดงของนุ ลีดของนุด้วยนะครับลีดว่าเป็นของนุด้วยนะ สะสมกีดาโอ้ขอบคุณค่ะ โอเค คือของหนูได้หนึ่งพันสองร้อยแดง หนึ่งพันสองร้อยแดงนะคะพี่ๆหนูจะติดทั้งหมดเลย มา พี่ตายขอบคุณครับห้าแดงของหนู สิบแดงแล้วของหนูสิบแดงแล้วไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อน้องขนมยังคายจะไปเติม หมดแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ใจ ขอบคุณครับ แม่ใจขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณพี่เปิ้ลครับหัวใจม่วงส้ม ตึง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  มาสะสมให้หนูกันเพราะว่าหนูอ่ะ ไม่ได้เปิดของพรุ่งนี้ของตัวเองหนูหนึ่งเท้าขอบคุณพี่กันการครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่จอยครับ พี่การหนึ่งเท้าพี่จอยสามแดงขอบคุณครับขอบคุณนะคะ น่ารักมึงไอลืมไอลืมไอลืม ขอบคุณคุณไก่ครับขอบคุณครับ พี่หนูยังเคยเปิดให้หนูเลยอ่ะ หนูก็เลยมาเปิดให้เขาบ้าง นะคะเพราะว่าพี่หนูอ่ะ ออกเยอะแล้วก็ การบ้านเยอะนะคะพี่หนูอาจจะไม่ได้แบบขอบคุณครับแม่อรสาวสุพรรณขอบคุณครับพี่ พี่ปุ้นขอบคุณครับ ขอบคุณพี่จ๋าจารุวรรณครับ ขอบคุณครับแม่อ้อยขอบคุณครับ คือหนูอ่ะการบ้านเยอะมาก น่าจะไม่ได้มีเวลามาเปิด เลยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้หนูแบบขนาดเล่นลิเกอีกเรื่องอะ ยืนท่องหน้าเวทีอีกเรื่องนึงอะขอบคุณแม่ต่อยค่ะเป็นกำลังใจให้พี่นุกันเพราะว่า พี่นุ <laughs> ก่อนเยอะมากขอบคุณครับพี่นุ่นแก๊งระแวงขอบคุณอ่า สองแดงหัวใจม่วงส้มของครูพัฒนะคะขอบคุณแม่ใกล้ค่ะ ขอบคุณพี่ส้มส้มขอบคุณ พี่ เค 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 นะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูให้พี่ๆพักสักอันนั้นคุยเล่นกันสักสองวันสามวัน แล้วก็เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูว่ามาเปิดวันเกิดแต่วันเกิดมีเวลาเยอะนะครับห้าสิบแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณพี่หนิงค่ะหัวใจม่วงส้มแดง ขอบคุณครับ น้องออกเยอะไหมพรุ่งนี้เยอะค่ะ เยอะค่ะ หนูเยอะหนูเยอะมาก ขอบคุณครับ มีห้าแดง มีหนึ่งแดงจ้า มีพี่ พี่อ้อสองแดงจ้าอู้ขอบคุณพี่ขวัญครับ ขอบคุณพี่ขวัญ